สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะวันนี้หลังวันหวยออก
ครับเป็นยังไงฮะ
ข่าวดีๆสำหรับคนหูหวยก็มี
เมื่อเมื่อเมื่อวานนี้คุณครูถูกรางวัลที่หนึ่งวันนี้วันนี้ใครครับนักเรียน
คุณครู วันนี้เป็น คุณศิลาวิทย์เป็นที่ปรึกษากมธกิจการองค์การเอ้องค์กรตามรัฐธรรมนูญและวิสาหกิจ ครับก็โทรหัวโทรลอตเตอรี่ไม่หวย
อืม
ลอตเตอรี่ที่ก็ไปซื้อมาสามร้อยกว่าใบอ่ะเอ้ยสี่ร้อยกว่าใบ
โอ้โหเขาซื้อยังไงเดี๋ยวเราไปไหนดูดิไหนดูภาพดิ
หุย
ซื้อยังไง
ดูดิเต็มไม้เต็มมือครับก็ซื้อเขาไปซื้อด้วยมีคนเอามาเอามาขายแล้วก็บอกให้จัดมาจัดมาให้อะไรเงี้ยแล้วก็ไปซื้อที่
สี่ร้อยใบคนซื้อลอตเตอรี่สี่ร้อยใบนี่มัน
สี่แยกโคกสี่แยกโคกวัวด้วย
มันมันมันต้อง <laughs> มันต้อง
เยอะมาก
สี่ร้อยใบนี่มันกี่บาทอ่ะ
ก็ใบละร้อยเต็มที่นะที่เขาเขาขายกันนะใบละร้อยเก้าห้าถูกถูก
สี่หมื่นเลยเหรอ
เออถูกแปดแสนกว่าบาทนะ มันก็คุ้มนะ
ไม่แต่คนที่จะซื้อลอตเตอรี่สี่
เฮ้ยแต่เขาบอกว่าเขาถูกบ่อยนะ
สี่หมื่นนี่มัน ห้าร้อยคู่เหรอ เฮ้ยตกลงมันกี่ใบอะแน่
สี่ร้อยกว่าใบ
อันนี้เขียนห้าห้าร้อยคู่
เนี่ยสี่ร้อยยี่สิบสามคู่
จำนวนห้าร้อยคู่ ถูกเลขท้ายสองตัวสามสามสาม
อืม
อ๋อเลขท้ายสามตัวออกสามสามสามเหรอ
แต่เนี่ยสาม
เอ้าเหรอออกออกสามสามสามผมเพิ่งรู้เนี่ย
อันนี้อันนี้ตกสามสามใบหรือยังไงเดี๋ยวผมก็ยังงงนะ
เออ
คือผมไม่เล่นลอตเตอรี่ผมเลยไม่ตัด
ไม่ใช่ใช่เหรอสามร้อยสามสิบสามคู่
เออ
ถูกเลขท้ายสองตัวและถูกเลขท้ายสามตัวอีกเก้าสิบคู่โอ้ถูกเยอะเหลือเกิน
อันนั้นครูป่ะ
รับทรัพย์ไปกว่าล้านไม่ใช่คนนี้แหละคนเดียวกันนี่แหละ
เหรอ อืม
โอ้โห
โอ้โห
ซื้อเยอะนะ
มีก็ สมคุ้มค่าการลงทุนเขาบอกว่าที่ถูกว่าว่ามีพระพุทธชินราชมาเข้าฝัน
อืม
อืมแล้วก็
อ๋อสี่สามร้อยสามสิบสามคู่
แล้วก็ไปซื้อซื้อวันเกิดของตัวเอง
สามสองสี่ เป็นบ้านเลขที่ขายได้เก้าสิบคู่คนมันจะถูกก็ให้มันถูกแล้ว
อืม ถูกกันนะ แล้วเขาบอกถูกบ่อยด้วย
เลย
อืม
เออเอออ่ะ
อีกอันหนึ่งก็เป็นผลงานของตำรวจที่จับได้คนที่
ทำไมตำรวจถูกหวยอ่ะ
ไม่ใช่สิเขาจับเขาจับโจรได้ไงที่ ที่ไปอะไรไปปล้นแล้วก็ไปสาวร้านกาแฟที่โดนทำร้ายอ่ะ
อ๋อนี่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 แสดงตำรวจเก่งตำรวจเก่งเท่านั้นนี้
เออเออ เออเออ
นะครับอ้าวมันอยู่ในนครบาลไหมเหรอ แล้วผมไม่เห็นพี่จ๊าดเลย
เหรอ
อ๋ออยู่สมุทรปราการอ๋อนี่ถ้าอยู่อยู่นครบาล
สมุทรปราการคนละที่คนละที่ ถ้าเผื่ออยู่นครบาลแล้วก็เรียบร้อยแล้วมาแล้ว
เอออยู่นครบาลนี่พี่จ๊าดมาแล้วนี่ใช่ไหม
อืม จัดแจ๊ดจัดแจ๊ด
อ๋อ จ๊าดไงจ๊าด
แจ๊ดแจ๊ดใช้ใช้สาธารณะ
ก็ก็เหมือนกัน การ์ดแก๊สเหมือนกันเพราะฉะนั้นจ๊าดกับแจ๊สต้องเหมือนกัน
เออเหรอแต่ใช้สาธารณะก็ใช้ในบ้าน
เออ <laughs> เนี่ยงั้น พี่จ๊าดมาแล้วอ๋อหรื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 อไปไปมาเก๊าอยู่
เออ เฮ้ย
อ๋อนี่มันสมุทรปราการครับ
สมุทรปราการยังไงก็ไม่ได้เพราะว่าเขาอยู่นครบาล
อ้าวคุณผู้ชมก็นะครับมันไม่ได้มีมันไม่ได้มีบ่อยนะเรื่องอย่างนี้นะคืออย่าเพิ่งกลัวรปภกัน
ครับ นะฮะ
นะครับเพราะว่ามันมีผลเหมือนกันไงบางทีเราผู้หญิงบางคนอยู่บ้านคนเดียวคนแก่คนเฒ่าบางคนคนสาวนะครับเนี่ยรปภก็เลยจะถูกมองในทางที่ไม่ดีแต่อันนี้ชั่วมาก
เออ มีรปภ ครับ อืม
เข้าไปทุบเขาแล้วเอารถไปอีกอ่ะ
อืม
จริงๆไอ้อย่างนี้มันต้องมัน
ต้องทำไงดี
มันต้องเอาคดีพยายามฆ่ามันคดีฆ่ามันจะได้ติดคุกนานๆนะ
อืม เออ
เออเนี่ย สภาพน่าซื่อนะฮะ
ครับ
มันสารภาพไงว่าน่าซื่อ
น่าซื่อ ไม่ได้ตั้งใจ
น่าน่าซื่อทำไง
<laughs> ตาไม่ลอกแลก
เฮ้ยผมผมอย่างเงี้ย สารภาพหน้าล็อกแรกติดคุกคดียาเสพติดออกมาก่อเหตุลักทรัพย์
โอ้
ถูกตำรวจล่าหนีมาเป็นยาม
โอ
อันนี้มันก็ต้อง
้
ตรวจเหมือนกันนะคนที่รับสมัครรปภยามเนี่ยนะ
ซ้ำ ใช่ ซ้ำซ้อนแล้วนะเนี่ย
ทะเลาะแฟนไม่มีเงินไปเคลียร์ที่พะเยา
อืม
เห็นผู้เสียหายอยู่คนเดียวเลยก่อเหตุแต่เจ้าทุกข์ดันขัดขืน
ครับ ผมว่าเนี่ยมันมันมันจะทำให้คนที่เขาติดคุกแล้วออกมาเพื่อแบบกลับตัวคนดีก็ไม่มีใครไว้ใจด้วยนะ
อ้าว นั่นน่ะดิ
อืมเวลาไปทำงานเงี้ย
เออนั่นที่จริงๆแล้ว คนเรากลับตัวกลับใจได้นะ
อืม
แต่ นะก็มันคงจะไม่ได้
ครับ
แย่หมู่บ้านมีเป็นพันๆเป็นหมื่นๆหมู่บ้าน
อืม
นะครับมันก็คงไม่ได้มีพอแย่ๆทุกหมู่บ้านหรอก
ใช่ครับ
นะฮะ
ก็ ไง
เพราะว่าเวลาเกิดเหตุอะไรอย่างนี้นะของหงของหายเนี่ยจะจะชอบคิดกันไงรปภแน่ๆ
อืม เออเป็นสายเป็นสายโจร
เออเป็นสายเนี่ยเออ
แทนที่จะเป็นสายตำรวจเป็นสายโจร
รปภบอกเปล่าผมเป็นก้อน <laughs> ผมผมไม่ได้เป็นสายผมหรือหรือผมผมเป็นเช้าผมเป็นเช้าเอออะไรก็ผมเป็นสายตลอดเลย
<laughs> มากันเป็นก้อนๆ หรือไม่ก็ดึกเลย
<laughs> แล้วกันเด็กมีอะไรต่อครับ
อ่ะที่ปราจีนบุรี ฝนก็ตก
ครับ
นะฮะแล้วก็กองพิสูจน์หลักฐานเขาก็ยังทำงานทั้งทั้งที่น้ำท่วมอ่ะดูฮะดูภาพ เป็น
ทำไมอ่ะ
นับถือกับกับความ
โอ้โหสุดยอด
กับความอดทนที่เขาทำงาน
หน่วยงานไหนครับเนี่ย
เอ่อ ตำรวจพิสูจน์หลักฐานจังหวัดปราจีน
ครับ
นั่งทำงานอยู่ก็ดูนะฮะเขาบอกเป็น ที่ตรงเนี้ยน้ำท่วมทุกปีอยู่แล้วเขาก็เลยแบบเออต้องอยู่กับมันให้ได้ก็ต้องอยู่
อื
ก็อยู่ทั้งทั้งเนี้ยแต่โหไม่รู้ว่าไฟฟ้าไฟ
ม
มันจะทำให้เขาอันตรายหรือเปล่าอ่ะ
โอ้นี่สุดยอดนะผมนับถือเหมือนกันนะ
เออทำงานแล้วมีคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ไม่ย้ายไปไหน
ตำรวจอะคือตำรวจนั่นแหละพูดง่ายๆสถานีตำรวจแหละ
เออไม่ไม่ย้ายไปไหนด้วยอ่ะ อืมก็เจ๋งอ่ะ ที่ปราจีนที่ปราจีนตบมือ
อืม ใส่ชุดไอ้นี่เลยนะชุดหมี
ชุดชุดกันน้ำที่ที่คิดปีที่แล้วเมื่อสองปีที่แล้วอ่ะ
อืมอ่ะอ่าดีครับดีดีดีช่วยเหลือประชาชน
อืมอ่ะมีอีกเรื่องที่ภาคใต้ก็ยังไม่จบครับสำหรับการลอบทำร้ายทหาร ขณะลาดตระเวน นี่รถหุ้มเกราะนะครับ นี่ขนาดรถหุ้มเกราะเรียบร้อยฮะเองกระเทเล่ เหตุเกิดที่ ยะลาก็ขณะลาดตระเวนก็ทำให้ มีทหารเสียชีวิตสามนายสาหัสหนึ่งนายแล้วก็ชาวบ้านถูกลูกหลงไปอีกสามคน
โอ้
บาดเจ็บ ไม่รู้จะจบเมื่อไหร่ที่ไป คุย บี อาร์ เอ็น อะไรเงี้ยจะยังไง มันได้ผลจริงไหม
ก็ต้องคุยต่อไป
อืมคุยกันต่อไปคุยให้
มันมีสองอย่างกับชีวิตคนนะฮะไม่คุยก็ต่อย
อืม <laughs>
เอาถูกไหมเอาเวลาลูกน้องทะเลาะกันน่ะผู้ชาย
เออ
เอายังไงจะคุยกันไหมไม่คุยกับพี่ผมไม่คุยกับมันอยู่แล้วผมไม่เบื่อมันยังไงงั้นมึงต่อยกันต่อยไหมผมก็ไม่ต่อยพี่แบบผมไม่อยากใช้กำลังอ่ะงั้นไม่ต้องคุยกันผมก็ไม่คุยมึงออกไปลาออกเลย
เออ
หมดเรื่องหมดราว
เออ
รำคาญ เข้าใจไหมชีวิตมันก็มีแค่นี้ไม่คุยก็ต่อย
เออ อืมใช้
ต่อยเสร็จชนะแล้วลืมนะ
เออ
เออ
บางทีก็แค้นฝังหุ่นมาทำร้ายกันอีก
อ่า ไอ้พวกแค้นๆเนี่ยน่าเบื่อน่าเหนื่อยดูหนังจีนมาก
อืม ใช่แค้นนี้ต้องชำระ
แต่อย่างว่าภาคใต้มันไม่ได้เป็นการแก้ปัญหาบุคคล
ใช่
มันเป็นปัญหาระดับชาติ
อืม
นะครับ
ก็มีทุกวันนะแต่บางทีเราเราก็ไม่ได้นำเสนอไง
อืมมันไม่คุยมันไม่คุยก็ต่อยไม่ได้ครับ
อื
มันมันก็ต้องคุยไป
ม อืม
คุยไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะเหนื่อยกันไปข้างนึง
อ่ะอีกอันนึงเรื่อง ใช่ ก็ไม่รู้จะจบที่ยังไง
ครับ
ไปคุยคุยกันจะคุยกันอีกสักกี่ชาติ
เรื่องอะไรครับ
เรื่อง เรื่องที่เนี่ยแล้วเดี๋ยวไปอีกอันนึงเรื่องของที่พัทยาอีกแล้ว
ทำไมอ่ะ
เขามีชาวสาวคู่หนุ่มสาวอินเดียไปทริปทริปเหมือนทริปฮันนีมูนแต่งงานกันน่ะแล้วก็ไปขึ้นขึ้นไอ้พาราพาราชูตอ่ะที่ที่เกาะล่มแล้วเรือลากไปอ่ะ
ครับ อืม อืม
แล้วฝนตกปุ๊บ คือก็ลงลงที่เกาะที่จะไม่ทันน่ะเขาก็ลงน้ำไป ตกลงน้ำไปแล้วก็ เรือก็ด้วยความหวังดีกะจะถอยหลังเรือเข้ามา
อืมมาช่วย
มาช่วยแต่เชือกที่เป็นพาราไอ้พาราชูตอ่ะไปติดอยู่กับ
อ่า ครับ โอ้
กับใบพัด
โอ้
กระชาก สาวอินเดียเข้ามาก็ ใบพัดฟันเละเลย
เสียชีวิตเลยเหรอ โอ้โห โอ้
เอ้ยที่นี่คือพัทยาแล้วนะเออพัทยานะทั้งที่
นี่ของคมชัดลึกฉบับเดียวเลยนี่เนาะ แต่คนที่คนที่เขาชอบเล่นพวกนี้นี่เขาก็ชอบนะ
เขา extreme ไงมันหวาดเสียว
เออนะมันก็ต้องรับประกันคือมันก็ต้องพร้อมเสี่ยงอะนะคือผมเนี่ยไม่เล่นคนหนึ่งนะ
อืม เขาบอกนี่ อืมกลัวความสูง
สูง อืมผม
เขาบอกสองสองเดือนอ่ะสามครั้งนะ
ขึ้นเครื่องบินยังหลับตาปี
สองเดือนสามครั้งนะที่เกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ย
เหรอ
ก็ครั้งที่แล้วที่อะไรที่ใบพัดที่คนจีนมา
อ๋อมันก็มันก็คนละแบบกันเด็อันนั้นอันนั้นมันคือเรือเรือเรือมาชนกันใช่ไหมแต่ว่าอันนี้มันคือจากข้างบนลงมาแล้วมาเกี่ยวแต่ถ้าเกิดข่าวต่อเนื่องอันนี้มันจะมีตรงกาญจนาภิเษกสารพิเศษที่มันจะเป็นบึงอ่ะ
แต่ก็โดนอืม อืมอืม อืม อืม มันตรงไหน อ่าอ่าอ่า
ที่เขาขึ้นไปเล่น ไอ้ดุงนู้นน่ะที่จะล่อนลงมานะเสร็จแล้วเห็นบอกว่าคนลงเนี่ย
อ่า อ่าอ่า
เห็นพื้นน้ำเป็นพื้นดิน
อ๋อพารามอเตอร์นั้นพารามอเตอร์
ใช่ไหม เออในพารามอเตอร์เนี่ยไอ้ไอ้บินบินอย่างนี้เหมือนกันน่ะเห็นพื้นน้ำเป็นพื้นดินฮะเออถ้าพื้นดินมันยังลงไม่ได้นี่พอเห็นพื้นน้ำเป็นพื้นดินก็ไปลงในน้ำพอลงในน้ำเสร็จไอ้นั่นมันหนักห้าสิบกิโลอ่ะ
อืม หนักดึงตัวลงไป
โอ้โหเสร็จเลย
ก็ยังไงก็เรื่องของพัทยาสถานที่ท่องเที่ยวไอ้พวกเนี้ย ก็ควรที่จะดู
แต่พัทยาเขามีอย่างนี้เยอะนี่
แต่แต่นี่เขากำลังสอบสวนว่าคนที่ขับเรือนั่นน่ะเขามีมีเขาเรียกใบขับขี่เรือหรือเปล่า
โอ้ใบขับขี่เรือ
ถูกกฎหมายหรือว่า หรือเปล่า
มันมีประโยชน์ไหมอ่ะเพราะว่าคือคือมีหรือไม่มีแล้วยังไงอ่ะถ้ามันอยู่ที่ความประมาทไงถึงมีแล้วแล้วประมาทมันก็ไม่มีประโยชน์ไม่มีแล้วประมาทก็ไม่มีประโยชน์แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีอย่างน้อยมันเป็นกฎการอยู่รวมกันข้อนึงไงอ่าถ้าไม่มีใบขับขี่ทั้งรถทั้งเรือเงี้ย
ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าเบื่อมันไม่ อืม ครับ อืม อืม
ก็คือมันผิดกฎหมาย
อืม
ใช่ไหมแล้วเสร็จแล้ว มันก็หมายความว่าคนคนนั้นยังไม่ผ่านกระบวนการ ทดสอบ
ครับ
เหมือนผ่านด่านน่ะใช่ไหมแต่บางคนบางคนไม่มีใบขับขี่อาจจะขับรถเก่งกว่าคนมีใบขับขี่ก็ได้
เออ เออ
อย่างผมในใบขับขี่ตลอดชีพอะ
ฮะ
บัตรนาวยังถอยเข้าซองยัง
<laughs> คือ
ไปไปห้างกันแล้วโอ้ก็จะถอยได้
เออคือพัทยาผมว่าน่าจะเรื่องนี้น่าจะเข้มงวดหน่อยนะ
แล้วผมผมดีใจมากเลยนะที่ผมได้ตลอดชีพเพราะว่าใบขับขี่ตอนหลังเนี่ยเขาต้องต่อทุกห้าปีไง
อืม อืม ทุกห้าปี
พอเขาต่อทุกห้าปีเดี๋ยวผมรู้สึกโอ้โหไปต่อที <laughs> เนี่ยก็คนแก่ๆแล้วเกิดตาเขาบอดสี
<laughs> เรียบร้อย
ขึ้นมาเขาก็อดต่อ
เรียบร้อยผมไปตอบเนี่ยห้าปีผมก็ตอบห้าปีแล้วมีคนไป
อ้าว เออ
แล้วคือชีวิตของเขาอ่ะคือการ ขับรถรับจ้างอ่ะแล้วไม่ผ่านอ่ะ
แท็กซี่อย่างเงี้ยใช่ไหม
ไม่ใช่เป็นพวกรถกระบะรับจ้างอะไรเงี้ยอืม
รถกระบะรับจ้างเงี้ยนะอ่าแล้วไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
อ้าว
ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้วล่ะคราวนี้ไม่ขับ เขาก็ต้องใช้ขับไปโดยที่ไม่มีใบขับขี่ก็โดนจับไปเรื่อย
อืมก็ต้องพัฒนาลูกขึ้นมา
ๆอืม
ให้ลูกขับแทน
ครับก็คงมีมีแล้วล่ะเพราะเขาอายุมากแล้วล่ะ
เอาเอาเฮนกมีอะไรจะ
เออ อีกอันหนึ่งเรื่องน้ำท่วมข้ามไปข้ามมาเนี่ยไม่ไม่ถือสานะ
เล่าอีก อ๋อเราข่าวเราอย่างนี้อยู่แล้ว
<laughs> เรื่องน้ำท่วมที่ อยุธยาน้ำก็เข้า ทะลักถึงสองเมตรครับพระก็ต้องไป เข้าไปดูแลเรื่องเรื่องในโบสถ์นะฮะที่มีพระพระพุทธรูปอะไรอยู่ก็นำออกมาดูน้ำก็สูงกันนะสองเข้าสองเมตร
ครับ
เอ้ยเมื่อไหร่จะ น้ำจะไปสักที
นะไม่ไปเลยอ่ะ
เห็นก็บอกว่าเออประมาณสองถึงสองถึงเก้าก็จะมีพายุเข้ามาอีกแล้ว
อืมใช่เนี่ยสองถึงหกตุลา
อืม เออสองถึงหกไม่ใช่เก้า
ชื่ออะไรอ่ะ ครั้งแรกชื่อวูติ๊บ
อูติ๊บคราวนี้เป็นอู่อะไรไม่รู้อู่ข้าวอู่น้ำ
แม่ใบวูวูเนี่ยอูวู
วัววัว
วูติ๊บ
อู่ติ๊บแล้วครั้งนี้อะไรอ่ะ
วูตุ้ย
เฮ้ย
ไม่มีนะมันยังไม่ได้บอกชื่อนะสงสัยคงกำลังตั้งชื่ออยู่อ่ะ
เนี่ย อืม
บอกภูพายุนี่เขาจะตั้งชื่อตามตามคนเจอใช่ไหม
ใช่แล้วก็มันก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยวนไปเรื่อยๆใช้ชื่อเดิมนี่แหละแต่วนไปเรื่อยๆ
เอ้าเหรอ
อืมวนไปเรื่อยใช้ชื่อเดิม
แล้วไม่ไม่เห็นมีพายุชื่อไทยบ้างนะ
มีไงมังคุด
เอามังคุดเหรอ
มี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 ชื่อไทยมี
อ้าวแล้วไอ้ตำน้ำมังคุดเจอ
มี
ไม่แล้วน้ำมังคุดเป็นคนเจอไง
มีเราเรา ไม่รู้เหมือนกัน
พายุหน่อย
เริ่มต้นจากสวนมังคุด
ติ๋มติ๋มพายุติ๋ม ติ๋มติ๋มติ๋มทอร์นาโด
<laughs> ติ๋มทอร์นาโด
เอาส่วนการเมืองนะครับ
ครับ
เดลินิวเล่นเรื่องทักษิณสั่งปรับครม.
ครับ
ครม.นี่ เขาไม่มีแล้วนี่
คุณร่วมมาก
ไม่ตอนนี้เขาเป็นคอรท
คอรทคือ
คนร่วมเที่ยว
คนร่วมเที่ยว
ใช่ปะผมไม่มีครม.แล้ว
เออเที่ยวเที่ยว
พี่พี่เดลินิวก็
เที่ยวไปไปกระทรวงนู้นเที่ยวกระทรวงนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่คอรทคนร่วมเที่ยวก็คือเที่ยวไปกับคุณพี่นี่ไง
อ๋อ
คุณพี่ที่เขาเป็นเจ้าของบริษัททัวร์
อ่าอ่าอ่า
ที่เขามาเป็น นายกครับ คุณรู้จักบริษัททัวร์ว่าบริษัททัวร์
<laughs>
เอส ดี เอส เขาเป็นบริษัทเขาเป็นบริษัททัวร์
อ๋อเหรอ เอาไม่ทำอสังหาริมทรัพย์แล้วในทำเพิ่มเลยใช่ไหมทำเพิ่มเลยใช่ไหม
เออเขาเป็นบริษัททัวร์เขาเป็นบริษัททัวร์ใช่เขาเป็นบริษัททัวร์แล้วนี้เออลูกลูกพี่เขา
ไอ้ไม่ตามข่าวเลย <laughs>
มาดูแลประเทศก็ต้องเป็นคณะคอรทเนี่ย
เออ
แล้ว คนนี้ก็ทัวร์เหมือนกันคนที่สั่งเนี่ย
นะฮะ
นะฮะ แล้วแบบเขาพาดเขาพาดข่าวได้แบบว่าคือรู้เลยว่าใครเป็นนายกอ่ะ
เออ
เออมันก็คงแปลกนะมีประเทศอื่นเป็นอย่างนี้ไหม
เออเออเนอะไม่เคยมี ปูสั่งยิ่งลักษณ์สั่งนะ
ก็ต้องยิ่งลักษณ์สั่งปรับครม.ดิ
เออ
นี่ทักษิณอ้าว
เออ
เอาแล้วไงวะ
แล้วนี่ไม่เออ อิทธิพลนี่ยิ่งกว่าพายุอีกนะ
ไม่ได้อิทธิพลเลยอ่ะนี่มันแบบว่ามันมันมัน อืม
โอ้โห
เอ็มอีกมีปกติผมจัดรายการกับคุณนี่ผมมีคนอยู่ข้างหลังตึกนะ
มีอะไร เหรอ
ที่ผมพูดผมพูดตามเขา
อ๋อเหรออ๋อมีมีมีกุมารมาบอกใช่ไหม
เออ ไม่งั้นมันจะมาว่าคุณจะมาว่าอะไรผมไม่ได้คุณจิ๊บเดี๋ยวบางวันคุณเชียร์ข้างนู้นว่าคุณเชียร์ข้างนี้เดี๋ยวบางวันคุณพูดอย่างนี้บอกผมมีคนอยู่ข้างหลัง
เออมองไม่เห็น
เออคุณผู้ชมมองไม่เห็นหรอก
อืม เหมือนกับเหมือนกับอะไรเนี่ยที่ภาพดาราที่มีมีถ่ายติดเลยเนี่ยที่คุณบอกจะคุณเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนเบรกก่อนเดี๋ยวเบรกก่อนครับช่วงหน้ากลับมาเปิดสายคุยกันครับ
เบรกก่อนนะไม่ทันแล้วใช่ไหม <laughs>